สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ ยังเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นตามกรอบแนวโน้มทิศทางที่คาดว่าจะปรับตัวลงจากระยะสั้นในรายวัน แนะนำให้ปรับพอร์ตสมดุล และเปิดสถานะ short เพิ่มเมื่อราคาดีดขึ้นมาบริเวณแนวต้าน สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบด้านล่าง และหลุดระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญลงมาอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันนี้ โดยที่ภาพรวมของราคาทองคำในสัปดาห์ที่แล้ว ปรับตัวสูงขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มีการแกว่งตัวตามสภาพตลาดที่มีความผันผวนตามข่าวตะวันออกกลาง ในท้ายที่สุดราคาทองคำก็กลับมาณบริเวณเดิม หลังจากไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญได้ สำหรับค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าลงบริเวณ สามสิบสองจุดหกสาม บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐในค่ำคืนนี้ได้แก่ Personal Spending และ Pending Home Sale โดยยังคาดว่าตลาดจะให้ความสำคัญกับ Non-Farm Payroll ของสหรัฐในคืนวันศุกร์ สำหรับ เอส พี ดี อาร์ ยังคงถือครองทองคำเท่าเดิมที่ระดับ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดจุดสองสี่ ตัน ราคาทองคำมีความผันผวนในระยะสั้น จากเดิมที่เป็นขาขึ้น เริ่มกลับสู่ภาวะสมดุล โดยปรับตัวลดลง วันนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนตัวในกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญ และอย่าลืมติดตามบุญครองพรในรีพอร์ตได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ